ร้อนจริงๆนะจ๊ะ ร้อนจริงๆนะจ๊ะ อย่างนี้ก็ต้องคลายร้อนคลายร้อน น้ำแข็งใสไทยแลนด์ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็น วันจันทร์วันที่ 7 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2568 ย่องเข้พเนจรก็พอดี ได้ รับขนมคลายร้อน อากาศตรงนี้เรียกว่ากำลัง ร้อนนะครับผม สมกับ เดือนเมษายนนั่นเอง ก็ใจร่มๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็พอดี มี ญาติได้นำ ขนมหวานคลายร้อนคู่ฟ้าเมืองไทยมาแต่โบราณโบราณนั่นก็คือ น้ำแข็งใสไทยแลนด์นั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยถึงน้ำแข็งใส ก็คิดว่าหลายๆท่านจะถึงบางอ้อได้ดีเพราะเป็นของขนมหวาน คู่บ้านคู่เมืองบ้านเรามาแต่โบราณโบราณสมัยเด็กๆนี้อากาศร้อนๆนี้ เรียกว่าเป็นที่นิยมชื่นชมแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงเป็นอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับขนมหวาน น้ำแข็งใส สมัยก่อนนั้นจะต้อง เอาน้ำแข็งเป็นก้อนๆใสบน ไม้นะครับผมฟืดฟืดฟืดกว่าจะได้น้ำแข็งใสแล้วก็ใส่ เครื่อง เสร็จแล้วก็ เอา น้ำหวานโรยนมโรยอย่างนี้เป็นต้น จึงนำมาให้ รับประทานกันได้ แต่ว่าน้ำแข็งใสในยุคนี้ ก็เรียกว่าทันสมัย ไม่ต้องมาใสฟืดฟืดบน ไม้นะครับผม ใช้เครื่องกลมๆหมุนฟืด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  เครื่องจักรเครื่องกลทันสมัย ก็ออกมาเป็นน้ำแข็งฝอยๆน้ำแข็งใส โดยทาง ผู้ขายเอาถ้วยเล็กๆนี่แหละครับผม ใส่ไอ้ ของ รับประทานไปลงข้างล่างก่อน หลายอย่างแล้วจึง เอาไปลองน้ำแข็งใส พูนขึ้นมาเหมือนเกล็ดหิมะเราเนี่ยแหละครับผม เสร็จแล้วจึงจะ นำน้ำหวานสีสันสีแดง สีเขียวเนี่ยโรยลงไปน้ำแข็งใส แล้วก็เหยาะ น้ำนมกระป๋องไปสักนิดหนึ่งหอมหวานอร่อยอร่อยนะครับผม สำหรับน้ำแข็งใส ที่แอดมิน นำมาประกอบรายการนี้ตอนช่วงนี้ปรากฏว่าลูกเล็กเด็กแดงถ้าเย็นๆนี่ต่อคิวยาว ทั้งผู้ใหญ่ผู้เล็กผู้น้อยเนี่ยแหละครับผม เย็นชื่นใจด้วยน้ำแข็งโบราณ เรียกว่าใจร่มๆ ไปทั่วหน้ากันนั่นเองเดี๋ยวเรามาชมว่าน้ำแข็งใสนี้ นอกจากข้างบนเราเห็นน้ำแข็งแล้ว ภายในนั้นมี ขนมอะไรหนอรองพื้นน้ำแข็งใส อยู่ใต้น้ำแข็งใสนั่นเองเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับผม เอาล่ะครับ ให้ญาติผู้นำน้ำแข็งใสอร่อยอร่อยนี้มาให้แอดมินรับประทาน ให้ญาติเป็นผู้โกยน้ำแข็งใสออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่า ภายใต้น้ำแข็งใสนั้นมีของดีของอร่อยอะไรที่บรรจุอยู่ในนั้นนะครับ
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
<laughs> อะไรวะเธอ
แดงๆคือทับทิมกรอบโอ้โหอร่อยนะครับทับทิมกรอบ
แล้วก็มัน
โอ้ แล้วก็มันรู้จักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพ
แล้วี่
น้อง
ก็ลูกชิด
โอ้ลูกชิดด้วยโอ้โหลูกชิดลูกตาลเนี่ยนะนึกถึงผลไม้โบราณทับทิมกรอบเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วแต่ใครจะใส่อะไรมีหลายอย่าง
มีหลายอย่างมีอะไรเพิ่มเติมอีกเอ่ยหลายอย่าง
ก็มีน้ำเขียวน้ำแดง
อ๋อน้ำเขียวน้ำแดง
แล้วก็น้ำมะลิ
น้ำมะลิ
มีทุกน้ำอ่ะ
ในทุกน้ำ
อืม
อันนี้คือภายใต้ กองภูเขาน้ำแข็งใสนั่นเองนะครับผม มี ของอร่อยอร่อยอยู่เป็นใต้นั้น สีสันสวยงามลูกเล็กเด็กแดงชอบนะครับผม อากาศร้อนๆอย่างนี้แล้วก็ คลายร้อนขนมโบราณของ บ้านเรา น้ำแข็งใสไทยแลนด์ อันนี้ราคาถ้วยเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เขาขายเด็กๆกันเนาะ15 บาท
เอาขายเด็กๆ15 บาทนะครับผมถ้า อายุเยอะๆแต่ฟันไม่มีก็เรียกว่าเด็กเหมือนกันฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นนะครับผม อาจจะได้15 บาทอันนี้15 บาท
ไม่เด็กมาเข้าคิวซื้อแล้ว
ตอนนี้คนกำลังมาเข้าคิวซื้อเยอะแยะ สถานที่ ที่ตอนนี้อยู่ที่พื้นที่เขตลาดกระบังนะครับผม ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย จะแตกต่างกันเฉพาะ น้ำหวานที่ ราดลงไปในกองภูเขาน้ำแข็งใสนั่นเอง
แล้วก็
สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวเนี่ยแหละครับผม นี่อะไรเอ่ย แล้วก็อะไร
อันนี้ทับทิมไง
ทับทิมกรอบลูกชิด
แล้วก็มัน
มัน
แล้วก็ลูกชิดมีหลายอย่างแล้วแต่เราเลือก
มีอะไรอีกที่สามารถจะเลือกได้อีกมีอะไร
ไม่รู้ไม่รู้มีอะไรบ้างไม่รู้
โอเค นะครับผม แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว ลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงร้อนๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องคลายร้อน ด้วยน้ำแข็งใส ไทยแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ ก็จบ รายการ คลายร้อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ